สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ รับรถเข้าใหม่กลางดึกเลยนี่ดูนะครับ โคตรสวยบอกเลยคันนี้นะครับ โคตรสวยจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่นะ <laughs> คันนี้ก็คือนะครับวีโก้นะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ตัว Prerunner นะครับ สี่ ประตูยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เกียร์ธรรมดา VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สองแสน กว่าบาทนะนี่คันนี้นะครับ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นมา มาดูมาชมเลยนะครับนี่ไหมขาวจูนพูนอยู่นี่ <laughs> อีพออีแม่ข่อยเอ้ยรถอย่างมางามคักงามแน่งามโพดงามโพถบัดเนี่ยงามอุบาทอุพโลเนี่ยดูเลยนะครับเนี่ยจอดเทอร์เลอร์อยู่นี่นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner นะสี่ประตูยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ได้เครื่อง VN นะ VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเนี่ยนะครับ ส่วนหน้านะ ส่วนหน้านะครับตัวนี้เราแจ้งนิดนึงนะ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเจ้าของเดิมนะ เจ้าของเดิมเคลมงานสีนะ เคลมประกันงานสีมานะครับ แต่ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับ แจ้งเคลมงานสีเท่านั้นนะ กระจังหน้านะครับ เป็นโฉมหน้า smart ได้เครื่อง VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะ สวยสุดๆจริงๆนี่ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับ ได้สีขาวนะคันนี้ยกสูงโรงงาน สี่ ประตูกว้างขวางเลย ที่สำคัญได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะ สวยสุดๆนะ รถพร้อมใช้งาน เครื่องช่วงล่างโคตรดีบอกเลยคันนี้นะครับเนี่ยใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะครับนี่แม่ป้าทั่วเนี่ยเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะ สดสดร้อนๆจริงๆเนี่ยมากันกลางดึกนะครับ มาถึงดึกๆเราก็พาดูดึกๆเลย สภาพนี้นะสองแสนกว่าบาทนะครับสองแสนกว่าบาทเท่านั้นเนี่ยได้วีโก้นะครับ Prerunner ยกสูงโรงงานสี่ประตูนะ มาดูนะครับ ภายในสวยมากนะนะครับ มาดูมาชมไปด้วยกันดูไปพร้อมกันเลยนะครับนี่แม่ปะโทเออใครใจร้อนมาก่อนได้เลยนะครับนี่อ่ะมามาดูมาชมเลยนะครับ สภาพภายในนะ สวยสุดๆ ราคาเบาๆ สองแสนกว่าบาทเนี่ยเบิ้งเอาบาทดิที่เนี่ยนะครับนี่ภายในนะครับดูภายในเลยสวยมาก ภายในเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีครีม สะอาดสวยงามไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยเนี่ยดูเบาะนะครับป๊าดงามอีหลีนี่ไหมปะทั่วดูขอบนะ ดูขอบดูเหลี่ยมมุมเนี่ยไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ สวยมากนะ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังอย่างงามเลยนี่ไหมปะทั่วอ่าดูเลขไมล์หน่อยนะครับ อ่าเลขไมล์นะ ดูเลยเลขไมล์สองแสนสี่นะครับ คันนี้เลขไมล์สองแสนสี่ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ก็สมมาพาควรนะครับ แผงคอนโซลเดิมนะ ตัวนี้มีจอให้พร้อมเลยจอ Android อย่างดี เพลงเพราะแอร์หนาวนะครับ คันนี้สวยมากสวยมากคันนี้นะสี่ประตูนะครับ ขาดตลาดนี่ ตอนนี้บอกเลยนะ ขาดตลาดอย่างมาก ใครหาอยู่รีบมานะครับ แผงประตูเนี่ยดูนะ บุด้านข้างเป็นหนังนะเนี่ยหนังอย่างงามเลยนะ หนังสีครีมนะครับ เนี่ยตัวกระจกนะครับ ดูเลยซูมใกล้ๆนิดนึงเป็น Kevlar พุ่นได้เนี่ยเนี่ยกระจกนะครับ เป็นลาย Kevlar นะ กระจกไฟฟ้านะครับงามอิหลีคันเนี่ยนะครับงามคักงามแน่อีพออีแม่นะครับ มาเบิ่งเอาฝ่ามาเอาผู้ใดก็ได้ <laughs> อ่ามาดูน็อต น็อตประตูเนี่ยฝั่งขวานะครับน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงเลยน็อตไม่ขยับนะประตูนะสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยดูเลยนี่ตัวบนตัวล่างเนี่ยน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดนะ ประตูฝั่งขวานะครับอ่ามาดูเม็ดอาร์คขอบประตูคันนี้รถสี่ประตูนะ แกะดูแบบนี้เลยนะครับ ขอบยางขอบประตูเนี่ยดูเลยนะพูดนะเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับคันนี้ดูเนี่ยรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบเลยนะ ขอบประตูด้านขวานะครับเนี่ยดูแบบนี้นะครับ รายงานให้ชมให้ฟังเลยนะครับรถของเรานะโอ้เดี๋ยวใส่ยางคืนก่อน <laughs> เนี่ยนะครับสวยมาก Vigo Prerunner นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา ได้เครื่อง VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ได้สีขาวป่ะทั่วงามคักงามแน่อีพออีแม่โอ้ยเนี่ยนะครับ ใครหาตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยถ้าได้คันนี้ไปผมบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะเนี่ยรับประกันการันตีเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะอ่าเดี๋ยวเก็บยางให้ก่อนนะครับนี่นี่เราแกะให้ดูให้ชมอย่างนี้จริงๆนะรถของเรานี่นะครับ ดูกันสดๆรายงานกันสดๆนะรถเพิ่งรับตัวเข้ามาเราก็พาดูพาชมเลยนะครับเนี่ยเผื่อใครใจร้อนนะมาก่อนได้เลยนะครับเนี่ยรถมากลางดึกเราก็พาดูกลางดึกเลยนะครับอ่าอ่ะต่อไปมาดูประตูนะครับ ด้านหลังเนี่ย ภายในนะภายในเป็นเบาะหนังสวยมากนะครับ สะอาดสวยงาม ไม่มีริ้วรอยเลยนะ เบาะนะเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีครีม สวยกิ๊บเลยฝ้าเพดานนะดูพุ่นนะนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยเนี่ยไฟหุงอึงตึงอยู่พุ่นนะนะครับปะโทงามอีหลีครับเนี่ยนะครับ บอกเลยนะคุ้มมาก สองแสนกว่าบาทดู แผงประตูเนี่ยนะครับบุด้านข้างเป็นหนังนะหนังสีครีมสะอาดสวยงาม ตรงที่วางแขนเนี่ยเป็น Kevlar นะลาย Kevlar อย่างดีเลยนะครับป๊าดงามอีหลีคันนี้นะครับฝ่าวมาเด้อผู้ใดสิเอาก็ได้ <laughs> อ่าเนี่ยดูขอบนะครับเนี่ยประตูด้านหลังนะเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมนะครับ ของเดิมอยู่ครบเลยเนี่ยคันนี้นะสวยมากเนี่ยดูเลยนะครับรถไม่มีเฉียวไม่มีชนนะเนี่ยอยู่สภาพนี้นะครับเอองามอีหลีนะครับ ได้สีขาวนะ ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะครับ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะ ช้าอดนะครับ อย่าคิดนานอย่าลังเล ผมบอกเลย ผมเตือนไว้ก่อน <laughs> หลายคนแล้วนะครับเออคิดก่อนนะคิดนะรอก่อนรออ่ารอดูคันนู้นคันนี้นะครับนะชอบคันไหนก็จัดไม่ต้องประหยัดผมบอกเลย <laughs> เออมาต่อไปนี่มาดูห้องเครื่องนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนเครื่องตัวนี้บอกเลยดูสภาพเครื่องนะเนี่ยเครื่องแห้งๆใสๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับนี่รถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดด้วยเออดูสีแต้มสีมาร์กเนี่ยดูเลยนะครับเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูนะอยู่เดิมครบคงสภาพอีหลีเด้คุณนะป๊าดเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะเนี่ยดูเครื่องนะแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆใสๆอ่ะมาต่อไปมาดูคานหน้าส่วนสำคัญเนี่ย คานหน้านะครับเนี่ยคานหน้าเดิมนะเนี่ยตัวเลขคานหน้าใหญ่เมืองเกิ้งนะครับต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะ <laughs> ห้ามใหญ่อย่างอื่นนะต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะครับวีโก้เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมนะสองจุดนี้ของเดิมอยู่ครบนะครับตาไก่ขวาของเดิมยังอยู่ครบเลยนะฝั่งขวานะครับคานหน้าฝั่งขวาสัญลักษณ์ตัว อาร์ ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยนี่นะครับสวยมากสวยมากหม้อน้ำเดิมนะหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยให้ดูตรงนี้เนี่ยฟองน้ำนะครับของเดิมโรงงานต้องมีฟองน้ำด้านข้างตาไก่ซ้ายของเดิมอยู่ครบนะครับคานหน้าซ้ายเนี่ยสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมของเดิมนะแก้มซ้ายเดิมดูเลยเนี่ยแก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมนะครับเห็นไหมป๊อดงามอีหลีคันนี้เนี่ยดูเม็ดอาร์คพื้นนะเดิมๆเลยนะครับอ่ะมาดูเพจ นี่เพจเดิมนะครับเพจเดิมโรงงานเนี่ยเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าปี สองพันสิบเอ็ด นะคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นโฉมก่อนหน้าแชมป์นะครับอ่ามาดู อ่าต่อไปนะครับนี่ น็อตนะครับตัวนี้นะเราแจ้งเรารายงานนิดนึงนะครับเจ้าของเดิมเคลมงานสีนะเคลมประกันงานสีนะฝากระโปรงนะครับอ่าเราแจ้งเรารายงานสภาพกันอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะไม่มีอุบัติเหตุเพียงแต่ว่าเคลมนะครับเคลมประกันงานสีนะฝากระโปรงนะครับชิ้นนะนี่เราให้ดูสภาพนะเนี่ยสภาพสวยนะครับคันนี้ฝากระโปรงเคลมงานสีมานะเคลมประกันงานสีนะครับเราแจ้งเรารายงานเราย้ำเลยนะครับเนี่ยให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะเนี่ยน็อตนะครับนี่เรียบร้อยนะแต่เคลมงานสีนะซุ้มซอกเดิมนะครับซุ้มซอกเดิมรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับแค่เคลมงานสีเท่านั้นนะปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมนะครับเดี๋ยวติดเครื่องด้วยเออ ติดเครื่องฟังเสียงเลยคันนี้นะครับสวยสุดๆจริงๆเออป้าทั่วสองแสนกว่าบาทนั้นได้สภาพนี้นะครับ Vigo Prerunner นะสี่ประตูยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะนี่ นี่นะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะ เครื่องแน่นๆ ไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับนี่ไหมปะโทเครื่องยนต์ดีเซลนะ ย้ำเลยเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ มาดูตรวจสอบเครื่องยนต์เนี่ย ดึงแส้ขึ้นมาดูเลยพูดนะ แส้นะ ดึงขึ้นมาเนี่ย ไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับ เครื่องดีมากคันนี้บอกเลยรับประกันการันตีนะครับ เครื่องดีสีสันสวยงาม รถพร้อมใช้งานนะคันนี้นะ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สวยโคตรๆดีกว่าเออสองแสนกว่าบาท ได้สภาพนี้นะ โคตรคุ้มอ่าผมบอกเลยโคตรคุ้มจริงๆนะครับ ยิ่งตอนนี้นะสี่ประตูนะครับ รถกระบะสี่ประตูขาดตลาดอย่างมากจริงๆนะอ่ะมา ต่อไปมาดูกระบะนะครับนี่ส่องเข้าไปเลยเนี่ย กระบะเดิมนะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบเลย กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะคันนี้สวยมากอ่ะมาดูแชทซีบัตรที่นี่พูดนะ เลขแชทซีนะครับเนี่ยของเดิมคมกิฟเลยนะ เลขแชทซีนะนี่ดูเลยสภาพนะครับคุณไหม เนี่ยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับแชทซีเดิมๆรถเรายังไม่ได้ล้างนะเราย้ำเลย <laughs> เออเรายังไม่ได้ล้างนะเนี่ยสภาพนี้แต่สวยมากจริงๆนะครับคุณนะแชทซีใต้ท้องดูเลยฝั่งขวานะเนี่ยแชทซีไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับเอองามคักงามแน่อีพออีแม่เดี๋ยวเปิดรับแสงไว้หน่อยนะครับ ฝั่งนี้อ่า นี่ไหมปะโทวีโก้นะครับ Prerunner เนี่ยยกสูงโรงงานได้สี่ประตูนะครับคันนี้ได้เป็นรุ่นสี่ประตู มาดูส่วนท้ายฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้พร้อมนะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะครับ E Elephant อ่ะมาต่อไปมาดูนะครับเนี่ยส่วนท้ายดูเลยนะ กระบะแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะครับแม็กไลเนอร์สวยไม่มีแตกไม่มียุบเลยนะครับอ่ะมาดูขอบนะครับ ขอบกระบะฝั่งขวาเนี่ยดูเลยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบน็อตเดิมนะครับไม่แกะไม่ถอดเนี่ยนะสัญลักษณ์ เอ อาร์ ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยนะเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบทุกเม็ดนะครับฝาท้ายเดิมสัญลักษณ์ตัว R เนี่ยของเดิมโรงงานนะเนี่ยยังมีอยู่นะคมกิฟเลยนะครับ เนี่ย สวยสวยคันนี้บอกเลยได้สีขาวนะครับใครหาอยู่รีบมาจริงๆนะมาดูฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยกระบะเนี่ยขอบตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยอยู่เดิมๆเลยเม็ดอาร์คดูนะสัญลักษณ์นะครับ เอ แอล ฝั่งซ้ายของเดิมโรงงานเม็ดอาร์คด้านบนด้านล่างของเดิมนะสัญลักษณ์ฝาท้ายตัว L ของเดิมโรงงานเนี่ยยังอยู่นะคมกิฟเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูพื้นลอนกระบะหน่อยแต่อาจจะเลอะนิดนึงนะครับรถเรายังไม่ได้ล้างนะง่ายขึ้นบ่เอาส่องเข้าไปพูดนะปะโทพูดไหม ลอนกระบะนะครับร่องอูดรูดอูดรูดอูดรูดไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยนะเออมีคราบดินนิดนึงนะเพราะเราเพราะเรายังไม่ได้ล้าง <laughs> อ่ะต่อไปมุดดูใต้ท้องบาทที่นี่พูดนะนะครับ เอาเบิ้งเอานั่นพูด ยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้พร้อมนะช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลยนะครับพูดไหมป๊อดงามอีหลีอีพอยแม่นะครับเนี่ย ฝ่าวมาเอาฝ่าวมาเอาเลยครับเนี่ย ใครนะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยโคตรคุ้มโคตรคุ้มจริงๆนะได้สีขาวนะครับนี่ไหมปะโทษอ่ะมาดูนะครับกระบะฝั่งซ้ายเนี่ยดูส่องเข้าไปนะครับกระบะต้องดูสองฝั่งนะเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบเลยนะครับเนี่ยสบายใจหายห่วงได้นะเอออ่ะมาดูภายในเนี่ยนะครับ คันนี้ได้ได้สภาพมากนะภายในนี่สวยนะภายในเนี่ยดูแผงประตูบุเป็นหนังนะครับสีครีมเนี่ยที่วางแขนเป็นเคปล่านะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับลายเคปล่าเลยนะกระจกไฟฟ้านะครับภายในเบาะหนังสะอาดสวยงามมากตึงเป๊ะเลยไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะเบาะนะสวยสุดๆนะครับได้เบาะหนังด้วยอย่างงามเลยอ่าอ่ะต่อไปเนี่ยขอบประตูดูเลยพูดนะนะครับขอบประตูเนี่ยอยู่เดิมๆเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะครับคันนี้ดูเลยสภาพนี้นะคุ้มนะครับใช้งานยาวๆผมบอกเลยนะเนี่ยราคา สองแสน กว่าบาทได้สภาพนี้นะครับหายากนะเออนะครับรถมือสองเนี่ยนะครับอายุรถเนี่ยสิบกว่าปีนะคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะ อยู่คงสภาพนี้นะครับสบายใจได้ใช้งานยาวๆจริงๆนะอ่ะมาดูประตูด้านหน้าเนี่ยดูนะแผงประตูบูดด้านข้างเป็นหนังนะครับเนี่ยวางแขนที่วางแขนเป็นลายเคปล่ากระจกไฟฟ้านะครับ แอร์เย็นหนาวเลยคอนโซลเดิมนะแผงคอนโซลเดิมนะครับเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีครีมเกียร์ธรรมดาห้าสปีดอ่าป๊าดงามขักงามเนี่ยอีพออีแม่นะครับเนี่ยมาดูน็อตบัดดิ เนี่ยน็อตประตูฝั่งซ้ายเดิมนะครับไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะน็อตประตูเนี่ยดูเลยนะครับตัวบนตัวล่างนะอยู่สภาพคงเดิมแผงประตูนะครับขอบประตูฝั่งซ้ายเดิมนะเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยประตูสี่บานนะดูพูดไหมประตูสี่บานนะครับอยู่เดิมๆคงสภาพเดิมนะครับเนี่ยอยู่สภาพนี้สบายใจได้เอองามอีหลีนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะคันนี้นะ <laughs> สวยมากสวยมากจริงนะครับป้านี่ไหมหายากหายากผมบอกเลยตอนนี้สี่ประตูขาดตลาดแล้วก็หายากมากนะครับ <laughs> แต่เราหามาให้ได้นะให้สมาชิกของเราเนี่ยมาต่อไปแชสซีฝั่งซ้ายดูเลยพุ่นนะนะแชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับเออ งามคักงามแน่งามโพดงามโพงามอุบาทอุปโล <laughs> อ่ะมาดูภาษีนะนี่ ภาษีนะครับเมษาสะท้อนไหม อ่าเมษานะ เมษาหกแปดนะครับ ภาษีเมษาหกแปดนะ หลังคานะครับ หลังคาเดิมนะ หลังคาก็จะมีรอยแลกเกอร์อย่างนี้เนี่ยดูนะเนี่ยแลกเกอร์นะครับ จะมีรอยถลอกนิดนึงเราแจ้งเรารายงานเลยนะเนี่ยเป็นรอยแลกเกอร์นะครับนี่แค่นี้นะเนี่ยเป็นรอยแลกเกอร์แบบนี้นิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับ สวยมากสวยมากนะครับนะมานี่ นี่ไหมปะโท Vigo Prerunner นะครับสี่ประตูยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สองแสน กว่าบาทนะ นี่อ่ะนะครับ มานะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพที่เราพาดูพาชมกันสดๆ จริงๆ เลยมากลางดึกลองให้ดูกลางดึกนะครับ ใครที่หาตัวนี้อยู่นะ ผมบอกเลยผมเตือนเลย อย่าลังเลนะครับ รีบมาจับจอง ย้ำกันอีกครั้งสำหรับคันนี้ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner นะครับ สี่ ประตูยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สองแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ